มาแต่จังหวัดใดครับเนี่ย
อยู่ทางอุบลครับ
อุบล โอ้ มาไกลเติบเหมือนกันเด้อเนี่ย
ไกลอยู่ครับ
อยู่หน้าบ้านพฤกษาเนาะ หน้าบ้านพฤกษาตลาดศรีวารี ผู้ใดอยากมาอุดหนุนก็มาเด้อครับเด้อ ข้าวเหนียวไก่ย่าง ที่เรามาจากอุบล มาสนับสนุนเด้อ ไปผ่านมา ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ ซอยวัดศรีวารีน้อย เกือบสุดซอยหมดแล้ว <laughs> เออ ปลาดุกย่าง ไก่ย่าง ไข่ทรงเครื่อง แหนม เอาข้าวเหนียวนำเด้อครับ 10 บาท มาขายประจำอยู่นี่บ่ครับ หรือไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อย แล้วก็ผมจอดหน้าหมู่บ้าน
โอ้ มื้อเช้าจอดหน้าหมู่บ้าน แล้วยามบ่ายออกไปทางไหนต่อ
ไปว่าเข้าบ้านครับ
เข้าบ้าน อ๋อ
ตรงเย็นๆ
เบิดบ่นี่ หรือว่าจะไปขายหน้าบ้านต่อ
บ่เบิด แต่ว่าเขาพักก่อน อ๋อ เย็นออกใหม่
อ๋อ
4-5 โมงหมดละ
ครับ
เพราะมันเงียบแล้ว
ครับ ตอนเย็นก็เริ่มพลุกพล่านอีก มาแต่จังหวัดใดครับเนี่ย
อยู่ทางอุบลครับ
อุบล โอ้ มาไกลเติบเหมือนกันเด้อเนี่ย
ไกลอยู่ครับ
ห้วย กลับบ้านแต่ละเทื่อนี่ กลับรถส่วนตัวบ่ หรือว่า
รถสายทางเลย
นี่แหละ โอ้ รถส่วนตัวนี่คือสิบ่ไหวดอก ครับ น้ำมัน คือสิ ตอนคันโดนๆ ไปเทื่อนึงนี่ ครับ คืออยู่ คันเฮาไปชุบชับไปธุระนี่ โอ้โห
อันนี้มาเลยนั่งรถสายทางเอา
ครับ หาลางคนเขาว่าขึ้นเครื่องบินนี่ถืกกว่าค่าน้ำมันนี่
แม่นๆ ถืกกว่า
เออ เออ
1,800
ค่าน้ำมัน 3,000 ไปกลับก็พอ
5,000 นี่ล่ะ 5,000 อยู่
เออ แม่นอยู่ แต่จัง เฮ็ดจังใดเนาะ มาหากินอยู่ทางนี้มันก็พอได้ถูได้ไถเนาะ
ได้ขายพอได้กินอยู่
ครับ
อยู่บ้านเฮามันก็หายาก
บ้านเฮาสำลำพังพอหากินมันได้อยู่
ได้อยู่ เงินเก็บเด้
ไอ้เงินเก็บเงินสิใช้หนี้ใช้สินนี่แหล้ว กำลังข้างลูกเรียนอีกหยังอีก โอ้ หลายอย่างที่ปาถะ
หลาย สับสนน่ะ
ครับ
หลาย
ค่าใช้จ่ายนี่ตามโตเลย ครับ ข้าวเหนียว 10 บาทครับ ไข่จักบาทนี่ไข่
ไข่ 25 บาท
25
ไข่ปู
เอาไข่นำ มีถ้วยบ่
ถ้วยบ่ได้มาเลยพี่
ถ้วยโฟม
บ่ได้ถ้วยมา
ว้าย
ออกมาแต่เช้าเป็นมื้อ บ่ได้จับหน้าจับหลัง
เอา บ่เป็นหยังดอกซั่น
พยายามแบนเนี่ย
ไปเปิดกินเอาโลด <laughs> มีถ้วย
ผมก็ใส่ถุงเอาเลย
เออ
กินบ่แซ่บปานใดเหรอ ไป
ราคาบ่แพง พอได้ขาย พอได้กิน
ขายแพงขายยาก
ครับ
เลย
คันแซ่บสิมาอุดหนุนใหม่ อันนี้เทื่อแรกเด้นี่
เทื่อแรกบ่
เทื่อแรก เทื่อแรกเลย
ไก่ได้กินเลยบ่ ไก่ยังบ่เคยกินบ่
เออ
ไก่ได้กินยัง
ใส่
ไก่ย่างผมยังบ่เคยกินบ่
ยัง ยัง
อ๋อ 35 45 50 70 เนาะ
ครับผม โอเค เดี๋ยวสแกนให้ ครับ ครับ มื้อหลังสิมาอุดหนุนใหม่ ขอบคุณครับ